สวัสดีค่ะ ท่านนักท่องเที่ยวและผู้มีเกียรติทุกท่าน หนูชื่อเด็กหญิงกวินธิดาจันก้อน อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เป็นมัคคุเทศก์น้อยของชุมชนลาวเวียงบ้านกองโคค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงหนึ่งฤทัย พระจันทร์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เป็นมัคคุเทศก์น้อยจากชุมชนลาวเวียงบ้านกองโคค่ะ
ผมชื่อเด็กชายจิรายุกสลอครับ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เป็นมัคคุเทศก์น้อยของชุมชนลาวเวียงบ้านกองโคครับ
สถานที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือ โรงเรียนพระปริยัติธรรมค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และเป็นจุดศูนย์กลางของทางพระพุทธศาสนาของชาวบ้านกองโคค่ะ
โรงเรียนพระปริยัติธรรมแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2484 โดยใช้งบประมาณเพียง 1,000 บาทเศษ ตัวอาคารเป็นไม้สักทองทั้งหลัง เป็นอาคารสองชั้น ทรงห้าหลบ มีมุกไม่มีฝ้า มุงหลังคาด้วยสังกะสีค่ะ ผู้ที่เป็นผู้นำในการก่อสร้างคือ พระธรรมธรแบน ธรรมทโร เจ้าอาวาสในขณะนั้น โดยได้รับความร่วมแรงร่วมใจจากชาวบ้านกองโค และคณะศรัทธาจากชุมชนใกล้เคียงค่ะ หลังจากสร้างเสร็จมีการฉลองอย่างยิ่งใหญ่ถึง 7 วัน 7 คืน และสถานที่นี้ก็กลายเป็นศูนย์สอบธรรมะ และสถานที่อบรมพระธรรมมาโดยตลอดค่ะ
ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองราวปี พศ 2488 ถึง พศ 2490 อาคารแห่งนี้ได้ถูกใช้เป็นที่ว่าการอำเภอพิชัยชั่วคราว สถานการณ์สงครามทำให้ต้องย้ายที่ทำการราชการชั่วคราว และมีผู้ปฏิบัติหน้าที่หลายท่านได้แก่ ร้อยตำรวจตรีสงัดศรีเพนเป็นนายอำเภอค่ะ นายสง่าจันทโรเวศเป็นเสมียนตาค่ะ นายนัทประวรวัฒน์ศึกษาธิการอำเภอค่ะ และนายจิตสีเขียวเป็นเจ้าหน้าที่สุขศาลาค่ะ
ปัจจุบัน อาคารแห่งนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนโบราณสถานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ไม่เพียงแต่เป็นสถานที่ทางศาสนา แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความศรัทธา ความร่วมมือ และความอดทนของชุมชนลาวเวียงกอโคในอดีตด้วยครับ
หนูหวังว่าทุกท่านจะประทับใจในคุณค่าของสถานที่แห่งนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ